ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำน้ำพุนะครับ น้ำพุเสริมความร่มรื่นให้บ้านเรานะครับ โดยขั้นแรกนะครับ ผมได้สั่งอ่างบัวนะครับ อ่างบัวขนาด ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ พร้อมขาตั้งมานะครับ น้ำพุประเภทนี้นะครับ มีขายจากชุดทั่วไปนะครับ แต่ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พามาทำน้ำพุนะครับ DIY ที่หาซื้ออุปกรณ์ได้ ทั่วไปนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ ผมก็ยก ฐานรองนะครับ มาวางที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอาอ่างบัวมาตั้ง ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้กระถางต้นไม้แบบดินเผาแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีรูหรือไม่มีรูก็ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาไปวางตรงตำแหน่งครับที่เราต้องการนะครับ ของผมจะเป็นตรงกลางเนาะ เพื่อจะทำเป็นฐานของน้ำพุนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ยกเอาเขาเรียกอะไรอะหม้อดินเผานะครับ หม้อต้มยานะครับ ลองมาวางนะครับ เพื่อจะเป็น อ่า อ่างน้ำพุในส่วนบนนะครับเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มีปัญหานะครับ ตรงที่อ่างบัวของผมมันนูนตรงกลางนะครับ ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องเจาะรูนะครับ เจาะรูที่ กระถางดินเผาตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันติดนะครับ ตรงนี้ใครจะใช้เป็นสว่านเจาะรูอ้อมๆ หรือว่าใช้ลูกหมูหรือใช้อะไรก็ได้นะครับในการเจาะนะครับ เอ่อไม่ผิดกติกาใดๆนะครับ เอาอุปกรณ์ที่ทุกท่านมีเลยนะครับ ส่วนของผมนี่ใช้ใบเลื่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ใช้ตะไบนะครับในการบากร่องนะครับ ในการ ร้อยสายไฟออกมานั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็นำหม้อดินเผานะครับ มาทำการเจาะรูนะครับที่ก้นนะครับ เพื่อจะ เอ่อนำนะครับเข้าต่อตรงของท่อนะครับ ท่อร้อยสายไฟสีขาวนะครับ ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ เป็นท่อขนาด สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ก็จะเจาะลงไปตรงกลางเลยนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้เจาะนะครับ ผมจะใช้เป็นดอกสเต็ปดิลหรือว่าดอก เจ ดี แบบนี้นะครับ ในการเจาะเลยนะครับ เพื่อความ สะดวกนะครับ เอ่อการเจาะเนี่ยก็พยายามเจาะให้พอดีนะครับ ไม่ให้หลวมจนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำข้อต่อตรงนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับมาใส่ ที่ก้นหม้อดินเผานะครับโดยจะใช้ ซิลิโคนหรือว่าปูนนะครับในการยึดก็ได้นะครับส่วนของผมนี่จะใช้ปูนนะครับ เสร็จแล้วก็นำปูนนะครับที่เราเตรียมมานะครับมา เอ่อหล่อเข้ากับ ข้อต่อตรงแล้วก็ก้นของหม้อดินเผาเลยนะครับ ก็ทำไปแบบนี้นะครับจน อ้อมๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้ครับ ทำทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งด้านในและด้านนอกของหม้อดินเผานะครับ ต่อมานะครับปั๊มน้ำที่ผมใช้เป็นปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับ แรงดัน สิบสอง โวลต์นะครับ โดยจะใช้นะครับท่อขนาด สิบแปด มิลลิเมตรนะครับในการ สวมลงไปเลยนะครับ ซึ่งก็หลวมนิดหน่อยครับ โดยผมจะใช้ ยางรัดผมนะครับของแม่บ้าน ในการรัดปากท่อของปั๊มน้ำไว้นะครับเพื่อ ทดแทนโอลิงนั่นเองนะครับตรงจุดนี้รั่วได้นิดหน่อยครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ขอแค่ มันอยู่ก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็สวมลงไปนะครับก็จะแน่นพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็นำนะครับกระถางต้นไม้นะครับมาประกอบนะครับแล้วก็ ร้อยสายไฟไปด้านล่างครับที่เราบากบากร่องไว้นะ เนี่ยก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนะครับก็นำส่วนบนนะครับเป็นหม้อดินเผานะครับที่เราเตรียมไว้ นะมาต่อกับปั๊มนะครับ เป็นการประกอบร่างนั่นเองครับ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่เลยครับด้านบน แล้วก็หาเศษท่อมานะครับ ตัดความยาวที่เราต้องการนะครับ น้ำแรงน้ำเบาก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ นั่นก็เป็นข้อดีของข้อต่อตรงด้วยนะครับ ในการ ทำแบบนี้จะทำให้เราถอดล้างได้ง่ายนะครับ เวลาสกปรกนะครับ เสร็จแล้วก็ นำน้ำนะครับมาเติมได้เลย เสร็จแล้วนะครับ มาดูในส่วนของการต่อนะครับ ผมจะใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ก่อนนะครับ พอดียังไม่ได้ไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์เนาะ สายที่เหลืองนั่นเป็นสายกาวนะครับ ไม่ได้ใช้ ส่วนสายสีน้ำตาลนี่เป็นขั้วบวกนะครับ สีน้ำเงินเป็นขั้วลบเนาะ ก็ ต่อตามนี้เลยครับ น้ำตาลต่อแดงครับ น้ำเงินต่อดำนะครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วผมก็ลองดูนะครับ ดูปั๊มนะครับว่าทำงานได้ปกติไหม ดู ระดับน้ำที่เขาพุ่งขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตรงนี้ท่อตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากให้น้ำพุ่งแรงกว่านี้ก็ ต่อท่อให้ยาวขึ้นนะครับ หรือว่าน้ำตรงนี้แรงไปก็สามารถตัดท่อให้สั้นลงได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะ สามารถปรับแต่งได้ครับ แล้วก็หานกหาเครื่องประดับมาตกแต่งตามที่เราต้องการเลยครับ ต่อมานะครับผมก็ไปเลือกซื้อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ได้เป็นแผง โมโน สิบแปด โวลต์นะครับ ยี่สิบ วัตต์นะ มาหนึ่งแผงนะ ส่วนถ้าใครจะใช้ ปากคีบตัวนี้เก็บไว้ก็แนะนำให้ นำสายมาบัดกรีต่อด้านหลังเลยนะครับ โดยสายที่ผมใช้ต่อก็จะเป็นสาย ดี ซี ของกล้องวงจรปิดเจ้าเดิมนะครับ ทำการบัดกรีลงไปตรงๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำไปติดตั้งบนหลังคาที่จุดเดิมนะครับ ผมก็จะติดตั้งชั่วคราวไว้เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ วางไว้ข้างๆแผงเดิมที่แตกนั่นแหละครับ ก็ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ แผงยัง ยังไม่ได้พังนะครับ ยังใช้ได้ดีทุกวันอยู่นะครับ ส่วนการต่อสายผมจะใช้ terminal นะครับแบบกดแบบหนีบเพื่อให้ง่ายนะครับต่อการทดลองแล้วก็ ทดแทนสวิตช์ไปด้วยในตัวนะครับเผื่ออยากปิดหรืออยากเปิดนะครับ ส่วนสายสีเหลืองเนี่ยถ้าเกะกะแล้วก็ตัดออกได้เลยนะครับนี่แล้วก็ต่อ ตามปกติครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบวิดีโอครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับผม